ที่นี่มันหีของฉันนะคะ ที่นี่หีของฉันเพราะว่าพ่อแม่ฉันอยู่อยู่ข้างในแล้วฉันเลยเอาให้
อืม
ตำรวจมาดูทีหนึ่งแล้ว อันเบาบ่ได้
ทำไมถึงถึงตอนนี้ถึงเป็นปัญหายังไงอะคะ
เอาเขาก็ปัญหาไม่ฉันไม่ให้เขาขวดที่นั่นจ้ะ
ถ้าวันนั้นถ้าเขาทำความสะอาดฝั่งนี้คุณยายก็จะไม่มีปัญหาถูกไหมถ้าถ้าฝั่ง
ไม่มีปัญหาเลย
อืมอืม
ขวดได้กวดได้แต่ว่าไม่ให้ขวดที่เป็นรัง
อืม อืมอืม อืม
ทำได้หมด
อืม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 
ยายไม่ว่าเลย
อืมอืม
แล้วยายก็ไม่ไปแจ้งที่ไหน
ที่เราได้คุยกันไหมก่อนหน้านี้ได้คุยได้บอกกันไหมว่า
คุย น้องจะคุยนะ มันตัวนะมันว่า พ่อแม่อยู่ในขอ ที่นี่มันก็ขอนะ ให้กูกว้างเลย
อืม
มันขอเข้าได้ นี่มัน มันเลยเป็นแบบนี้ไม่ให้ขวดที่นั่นเลยมันขวดมาหลายทีแล้ว แล้วนี่มันมันทีส่วนบุคคลนะหนู
อืมอืม
ไม่เคยเลย ไม่เคยได้ด่าว่าไม่ให้เข้า
อืมอืม
เขาก็เขาก็อยู่ในนี่เขา เขาหลายทีแล้วนะเขามีฝั่งเดียว
เออเออ
พวกใหญ่เฮ็ดไม่เป็นว่าจะคนหลักเสือ
อืม
ของพี่น้องทำไมเขาไล่สุดหมดเลยอีหนึ่งก็ตีห้อนบักจกพูนะ
อืม
ไอ้นั่นมันตีนะ แค่หลุดเลยนะ
อืม
ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง ดูสิกำแพงแล้วมันโปรดนะ ดู
อืม อืมอืมอืม
ขอบคุณค่ะ
แล้ว ก็ต้องชี้แจง